ละโงกละโงก ออกสมๆพูนทางหน้าก็มีเห็นบ่พูน
โอ้ยผมก็มี
นี่ก่อน ละโงกเหลืองข้างทางพี่น้อง
โอ้เป็นละโงกส้มตัว
ละโงกสม ว่าจะ มาเห็ดไข่แล้วพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ได้บายเห็ดไข่เหนือแล้วเด้อครับผม
งามแท้
งามเนาะ เห็ดเผิงงามๆพี่น้องเลย
ดอก ป้า
งามงามตรงนี้สมบูรณ์แบบ
ได้สูนเด้อจ้านี่
เน่าหลายครับ เห็ดเน่าเป็น10กว่าคือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาและเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs> ครับผม
<laughs> จ้าเฮาก็อยู่อำเภอแม่ละน้อยเนาะค่ะเฮาก็มาแล้วจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ตามคำเรียกร้องพี่น้องก็ว่าอยากให้มาเหนือเนาะ
ครับ เดินทางมาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณพี่น้องด้วยครับที่ ให้กำลังใจเนาะคอมเมนต์ให้กำลังใจบักอย่างล้นหลามเลยครับผมก็
ค่ะ <laughs>
รู้สึกอบอุ่นบักอย่างแฮงเลย <laughs> ครับผมวันนี้มาในลุคใหม่เลยพี่น้องมาในหลวงของชาติ
ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวลุยหาเห็ดกันก่อนเนาะ ไปพี่น้องหาเห็ดกันเลยครับป่าประมาณนี้นะ ละโงกขาว
โอ้แล้วนี่พ่อพระเอกของเฮาแล้วพี่น้อง
นี่
จุ่มบักใหญ่เลยค่ะ
ตัวนี้ครับ
ไป
ฝงดง
มาแล้วเด้อค่ะแม่ฮ่องสอน
ละโงกดินทราย
เฮาก็สิอยู่ โดนเติบเลยเนาะ
แมนอยู่ว่าปีหนาพุ่น
ญี่ปุ่นก็มี
เอาตัวนี้บ่นี่เอาไปไหนวะได้อยู่ดีเนาะ
เอาไปแกงมื้อแลง
แกง
กำลังบาน
เรากิน ยุง
แม่นแท้ แม่นบ่
ใส่
นั่นนี่
แม่นแม่น
นั่น
สองเด่นสองให้ดอกเดียว โอ้
โอ้ย
เสียชีวิตแล้ว
เสียดาย
โอ้ตัวพี่พอโวอยู่พี่ งามเหี่ยงตัว
โอ้
ยกไม่ออกยกไม่ออก
ใหญ่มาก
ยกไม่ออก นี่
มา หมานแล้วเฮา
บอกเป็นหมู่เนาะ โอ้ย พุ้นทางหลังบานแซวซ่าอยู่ เห็ดละโงก เห็ดอิหยังกัน เห็ดแนวใด จับเบิ่งได้ตรงนี้ มันก็คล้ายๆ เห็ดผึ้งเองเนาะ เหมือนเห็ดผึ้งเลย เออ บานแซวซ่า ดอก
ละโงกยักษ์
กำลังบานเลยเนาะ เออ
กำลังอันนี้
มาช้าไป
กำลังบานค่ะ ส่ำนี้แหละ แกงแซ่บ
ดอกใหญ่แฮง ดอกนี้ อู้ สองจูม ขาว จูมงามๆ เลย นี่ครับผม สองจูม นี่ครับ แล้วงกเหลืองข้างทางพี่น้อง
โอ้ย พี่
เออ
หลายดอก พูนบ้านจุ่มก็มี
เนาะ
ฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง
ฝนตก
ฝนดีคัก เพิ่นว่าฝนตกซุมื้อ เพิ่นว่า
ดูดเลยเนาะ พี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่ครับเนี่ย ฝนแบบเป็นฝนแบบรินปล่อยๆ เนาะ บ่ได้ว่าซัดบึ้มๆ เด้อพี่น้อง ฝนปล่อยๆ เหลือง
โอ้ หลายดอกอยู่เนาะ ข้างทางเลยเพิ่น
ถ้าเฮามาได้มาฮอดแต่วันมาแต่เช้านี่พอดีเลยเนาะ เห็ดบ่นี้เนาะ
นี่เฮามาสวย
เฮามาสวย เข้าป่าจะเกือบเที่ยงเด้อพี่น้อง ปีน ปีน เอ้ย บ่มีดอกทาก
<laughs> ย่าน
ฝนตกสิย่านทากอยู่เนาะ ตะไคร้
ตะไคร้อยู่ข้างทาง
ถืกน้ำฝนเด้อพี่น้อง ครับ เฮ็ดจั่งใด๋บ่ ครับ มาเห็ดไข่แล้วพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ ได้บายเห็ดไข่เหนือแล้วเด้อครับผม นี่
สาม
สี่แล้วพุ่น เห็นบ่พุ่นอันหนึ่ง
โอ้ สี่ โอ้ ห้า
ห้าจ้อย ดอกแรกเห็นอันเดียวเป็นสี่เป็นห้าจ้อย เห็ดไข่บ้านเพิ่นออกบ่ค่อยเสื่องเด้อพี่น้อง ออกแบบเย้ยกฎหมาย
กลางแปน
กลางแปนเลย
ไปไกลกันเด้อจ้ะ
จูม
ไข่ขาวเนาะ อื้อหือ ตัดขาบ่นะคะ สอง
จุ่มๆ มีฮอยคนเอาแม่นบ่ แล้วก็ตัดขา นี่เป็นหิน
อุ้ย
โอ้ ดีโพดดีโพดเนาะ ขาวจุดปูนนี่พุ่น
เพิ่นว่าตกซุมื้อใด
เอาได้บ่ นี่เป็น
คุณดอกจูมได้จูม นี่คนเน่าแล้วนี่
ตัวนี้เน่าแล้ว จูม นี่ตะไคร่เน่า จุ่มกันอยู่
โอ้ย เพิ่นออกเป็นครอบครัว
ครอบครัวเลย
งามแท้
งามเนาะ
นี่หลังเขียวเนาะ
นี่หลังเขียว
เห็ดไข่เด้อจ้ะพี่น้อง
ตะไคร่
หมู่เดียวพอปน
เสียแต่เป็นว่าเป็นเห็ดถืกฝนเนาะ เห็ดถืกฝนสิเอาใจยากจักหน่อย
ปิ้งป่น
ปิ้งป่น หมกใบตองกล้วยป่น สี่ดอก
สองจูมค่ะ
ออกทุกปีพี่น้องแถวนี้
อยู่ลึกคัก
เห็ดผึ้ง
พอแล้ว เอาได้บ่นี่
เอาได้บ่
โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ได้ดอกหนึ่งนี่
ลาดจ้อย
ได้สูนไปแล้ว
นี่เห็ดผึ้งพี่น้อง
เหลืองทองคำ
โอ้ย ฝนกะตกเลยพี่น้อง
ฝนตกแฮง
ได้
เห็ดไข่มันถึงน้ำมันเปื่อยหลายดอกเลยค่ะ ออกข้างทางเลยเนาะ
นี่ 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 นี่
โอ้ ย่างกาย โอ้ย ฝน
ฝนคือแฮง ก็สิได้ถ่ายคลิปแล้วบ่น้อพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแฮง
ฝ่าฝนฝ่าก็ดีโพด ที่ข้างลุมเลย
แม่นเบิดเลยลงฟังสิ
เห็ดตะไคร่อะ
ไข่ขาว
อยู่บ่หันที่บ่คักบ่คอคุ้ย บ่ล่างใส่เห็ด ฝนฟ้าอาจจะเป็นจังใดบ่รู้เด้อพี่น้องอาจจะถือกับฝนเด้อครับ เห็ดจะได้จะมาหลายครับ
เห็ดไข่ขาว โอ้ยกำลังบานมัน
เบิ่งพี่น้อง ฝนก็ตกฟ้าฝน
แห้งเลยนะ
พอเดิมมือแรกก็เจอฝนเลยเด้อครับ เปียกบ่มีชิ้นดีเลย
โอ้ย
เก็บเห็ดท่ามกลางสายฝน
ปล่อยอยู่ ฝนก็ตกแห้ง อาจสิได้ลงดอยก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย
ครับผมที่บ่ได้เก็บโดนปานใดเด้อครับฝนตก
ฝนแห้งเนาะฝน
บ่ได้ฝนคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องฝนปล่อยๆแต่ว่ามันจังใดดอกหนทางมันยากเนาะ เส้นทางมันยากลำบาก
ข้างทางเลย จะเฮ็ดไข่เลยบาน
ข้างบ่มีบ่ เดี๋ยวเก็บเห็ดตะไคร้แล้วก็สิออกเด้อครับผมบ่ครับคือสิบ่ได้เข้าไปในป่าดอก
เขาไปในป่าขาดแล้วเนาะ เก็บ เห็ดไข่พี่น้องเบิ่งก่อน
เตะบ่เหรอ เจ้าถิ่มบ่ ผู้ยางเตะ นี่เห็ดตะไคร้ ข้างหลังใส่บ่เรา
โอ้โห
บ่ได้ซับ
บ่ได้
บ่ได้บ่พูดแล้วดอกข้างหลังข้างหลัง เห็นบ่ เทิงก็มี ที่ ขบวน จริงๆ
โอ้ยหอยยางเตะได้นี่
ยางเตะ
แห้งแท้ โอ้หมด เก็บแต่เห็ดข้างทาง ท่านไปเขาป่าอยู่
ว่าแต่เขาป่า
โอ้หอยวัวเขาเตะ
อาจจะบ่ได้เข้าเด้อครับผม
เปียกเบิดเนาะ หนาว
ก่อนเลย
โอ้เห็ดเผิง
นี่ครับ
ดอกน้อย
อืดสุดกลุ่มอยู่ เฮ็ดผึ้งหยังบอกกันเนี่ย
เฮ็ดผึ้งหยังน้อนี่น้อจำชื่อเพิ่นบ่ได้แล้ว
ผึ้งหยังเนาะ
บ่ได้เก็บโดนแล้วค่ะ
เฮ็ดโดนลืมชื่อเลย
นี่เฮ็ดผึ้งข้าว โอ้เน่าแล้วขาเน่า ผึ้งหวาน โอ้ยเก็บเห็ดแข่งฝนพี่น้อง
ฝนบ่ตกนี่เก็บม่วนเลยเนาะ
นี่แกงหวานแกงแซ่บเลย
ฝนมันตก เฮ็ดผึ้งงามๆพี่น้องเลย
ขาแม่ ฝนเด้อจ้ะภาพอาจสิบ่ค่อยงามเนาะ
แม่นครับผม
ถูกฝนถูกน้ำ
ฝนก็ตกบ่หยุดพี่น้อง ว่าสิบ่ย่างเข้ามาในดอยหรอก ก็เลยย่างเข้ามา
เป็นขม
ภาพอาจจะมีมัวๆบางเด้อพี่น้อง
ถูกน้ำเนาะค่ะ
บางช็อตเพราะว่าเขาถือน้ำผมบ่มีผ้าเช็ดเด้อครับเพราะว่าผ้าเขาเปียกหมดเลย เสื้อผ้าเปียกเบิด ได้ครับ
มีเถาแล้ว ได้ดอกหนึ่งค่ะ มีดอกแข็งดีค่ะ
โอ้ยถ้าบ่ถือน้ำนี่ ยังงามเนาะ
เฮ็ดผึ้งหวาน บ้านแล้วเนาะ
เพิ่นถือฝนเลย
ถือฝนน้ำค่ะ ถึงเน่าหลายหลาย
เฮ็ดเน่าหลาย
ออกแต่ด้นแล้วแหละคือ
ฝนคักฝนแน่โพด
บ่ได้
เฮ็ดออกแต่เฮาอยู่บ้านพุ่นเนาะ
ฝนตกน้ำแหละเพิ่นเลยเปื่อยไว เพิ่งเข่าขาขนตัวนี้
เพิ่นเขาใหญ่บ่
เพิ่งเขาใหญ่ ป๊าด
งามงามดอกนี้สมบูรณ์แบบ
ได้สูนเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวสู้ดอกเดียวก็เอาไปเนาะ
เพิ่งเขาใหญ่ เพิ่งเขาขาขน
ดอกใหญ่ครับ
ดอกใหญ่จังเนาะ
มาแล้ว
เออ
ดอกปื้อ
มีแต่ใหญ่ๆเลย
ดอกจูมมันจูมสำเร็จไข่เลย
เห็ดผึ้งนี่เพิ่นสิออกแต่หลายมื้อแล้วเนาะ
แม่น เน่าหลายหลาย
เน่าอยู่เต็มอยู่ค่ะ
อุ้ยละโงกละโงก ออกสมๆพูนทางหน้าก็มีเห็นบ่พูน
โอ้ย มันก็มี
พูนก่อน อู้ พูนเวียเทิงๆบ่พูนพูน เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
โอ้ เป็นละโงกส้มตัว
ละโงกส้ม ค่อยเปิดค่อยเปิด ตัวนั้นคือหล่ม ห้อยหยังก็เป็นจ้ะ
อุ้ย ห้อยหยังแขะห้อยหยังเตะเพิ่น ห้อยงัวเหยียบ
งัว
แม่นเพิ่นเลี้ยงงัวตัว
งัวเด้
เก็บเลยเนาะตัวนี้เนาะ
อยู่เทิงๆ เปิด
อุ้ย ออกไปสายเลยตัวนี้
มันก็คือว่าได้ช็อตเด็ด
อันนี้จ้ะ มาแล้ว
นี่ ตัวเดียวสีส้มๆเนาะ
ฝนยังลิ่นอยู่เนาะ
เนี่ย เสียเสียอยู่ งัวเหยียบ
ถืกฝนนี่เปื่อยไวๆเด้อ เป็นแบบ
ถืกฝนนี่งาม
เนาะ งามแฮง
ถืกฝนแบบ สิดิ จักดอก ก็เศร้าถืกต้นน้ำเกี้ยงเลยพี่น้อง ต้นน้ำเกี้ยงก็หลายๆเด้ ดอยนี่ จำหน่อย
เอาบ่ได้เด้อจ้ะ เป็นเชื้อไปเนาะ จุ่มจังสีของเนาะ ขา กรุบกรุบดีขนาดนี้
เพิ่งเขาเพิ่นเน่าเพิ่นเปื่อยเบิดแล้วเด้อพี่น้องเพิ่งเขา
เขานี่สงสัยนี่จุ่มหน่อย
ลูกหน่อยหลายๆ ตระกูลเห็ดเผิ้งเสียเบิดแล้ว รำเลย
ออกหลังเห็ดเผิ้งเขาเนาะ
แม่นเห็ดเผิ้งเขานี่เพิ่น
ก่อน
ไปแล้วเด้อพี่น้อง
ไปหลายมื้อแล้วบ่ค่อยเห็นเพิ่นแล้ว
ไปอาลาด เห็นกับส่วนน้อยเห็นกับดอกเพิ่นเฒ่าแล้ว พ้อคนอยู่ระหว่างทางเขาเห็ดขายใหญ่ๆหลายๆก็ว่าอยู่บุญเขาว่า
แต่เฮาบ่ฮู้ป่า
แต่เฮาบ่ฮู้ป่า
อู้ยหมู่หนึ่งข้างล่าง
เลือกเอาเด้อเห็ด
สิได้เลือกเอาเพราะว่าเพิ่นฝนหลายเนาะฝน
ฝน
แห้งฝนซุมื้ออาจสิเปื่อยแน่ อันนี้ได้อยู่นี่ดอกเพิ่นยังแข็ง
ๆแถวบ้านเฮาเอาเบิดแล้วอยู่
กำลังบานได้นี่
เพิ่นบานได้งามเนาะบานแข็งงาม
โอ้ ขา โปยแม่ขา แมงแทะนะจ๊ะ น้อย ขาว
ดอยนี้ก็เห็นแล้วขาว
เผิ้งบ่
หยัง
แม่นเห็ดเผิ้ง
แม่นเห็ดเผิ้งแมงตอมได้เบิ่งเบิ่งบ่ไปนำดอก เห็ดเผิ้งอันนั้น ตะไคร้ละ
ไข่ออก
ถืกน้ำคักโพดว่ามันเกลือ ตะไคร้ก็ดีออก ออกคักกะแท้เด้อพี่น้อง ออกคักออกแน่
ย่างก็ยากเด้อจ้ะ ผู้ข่อยบ่นี่
มื่น
มื่นนำเนาะ
ฝนตกก็ลื่น
พู้นทางพู้นก็มี
เห็ดไข่เน่า
ไข่เน่า
เบิ่งเห็ดตัวนี้เน่าเบิดเลย เบิ่ง อู้ ห้อยเน่าบักหลาย
เน่าหลายแฮง
พุ้นน่ะ ตัวนี้บ่มีหม่องใดเลย นี่แม่เบิ่งพี่น้อง
บ่อนที่เฮาเคยเก็บ
แม่นพุ้นน่ะ บ่ได้เลยว่าคือ
ได้จุ่มทั้งล่าง ติ เอาตัวนี้ก่อนนะ นี่ได้อยู่นี่
เห็ดไข่เน่าบักหลาย
ฝนนำแหละ
ด้านนี้แล้วอย่างคัก แต่เบิ่งด้านในสิเป็นจังไดเด้
ถืกฝน พาดขา ได้อยู่
เน่าหลายครับ เห็ดเน่าเป็น10 พุ่นว่าคือ อันนี้ต้องลวกก่อนจั่งล้างเด้อพี่น้อง สิได้ เดี๋ยวจุ่มน้อยๆ
ขาวใหญ่
เอาไปเลย
โอ้ เน่าหลายค่ะ
ลื่น
โอ้ย ดอกนี้แม่บ่ได้ นี่ได้
จุ่มนั่นได้บ่ ได้
แมงเทะ แมง
แมงเขาเจาะขาเบิดเลย
เบิ่งเจาะขา
บักอย่างหลายเด้อพี่น้องมัน นี่แม่ ดอกนี่แม่ละ จับให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่คือว่าบ่จับ
เออ
หมกปิ้งได้
ดังกั๊วเลยเนาะ
หลายแฮงเน่า เหลือง
เหลือง
กำลังเห็นนะเนี่ย
แกงหวานเลยจ้ะนี่
และของดี
จุ่มเห็ดไข่ ไต่เม็ดใหม่เนาะ ไว้ขาแม่
ขาเป็นขา
ขาปัน
ปัน อยู่ได้บ่ บาน
ดอกนาดี
ละโงกก็มาออกอยู่นี่ปะท่าน
โอ้ย เห็ดไข่เลย
สองจุ่ม เออ บาดสิเป็น
สองจุ่ม งามๆ เลยเนาะ ดอกใหญ่คัก เต็มมือดี
บาดสิเป็นมาออกอยู่พี้ บาดสิได้ก็บ่ยากเนาะ
ออกโลๆ เห็ดไข่เลย
ออกขาวดอกเดียว กำลังสิบาน
จุ่มเห็ดไข่เนาะ ไข่ขาว
เบิ่งมาเบิ่งนี่แม่ล่ะ
เอาไหนบ่
เฮาคือบ่เห็น ละโงกส้ม โอ้ย บักอย่างงาม
โอ้ย
ก็สิมีดอกได้อยู่ กำลังงุ่มๆ อยู่
โอ้ยเนาะ
เฮาคือบ่เห็น เฮาบ่ได้ย่างมานี่ เฮาย่างทางล่าง เฮ็ดออกทางเทิง
โอ้ย เอามาได้ เฮาเห็นได้ เฮาก็เอาบ่ได้นี่
เสียชีวิตแล้ว เปื่อยไปแล้ว ถืกฝน
เบิ่งว่ะ
เอาไปนี่ละ ทุบๆ เขาลง โอ้ย เห็ดถืกฝน
ไว้เป็นเชื้อไปเนาะ
ไว้เป็นเชื้อเพิ่น เอาไว้นี่ละพี่น้อง ไว้เป็นเชื้อเพิ่นเพิ่นเนาะ กอเขียว
ไข่เขียว
ไข่เนาะ
ไข่เขียว
โอ้ย ไข่เขียว ย่างมาพอให้แต่ไข่เขียว เห็ดปูใหญ่พี่น้องเบิ่ง
ปาด
นี่ครับ
ใหญ่คักเนาะ
จูม
จูมใหญ่เพิ่น ขาใหญ่
ๆ ฝนมาอีกแล้ว
สิได้ออกจากป่าแล้วเฮา
ฝนตก
ฟ้ามา ฟ้ามืดมาอีกแล้วค่ะ ไข่เนาะ
เบิ่งมื้อนี้
จูมเห็ดไข่ออกเป็นแปนค่ะพี่น้อง
บ่เกรงใจคนหาเห็ดเลยเนาะ
เป็นแปนเลย ถืกฝนเนาะ
สองตัวอยู่
ฝนกำลังเซาค่ะ สาม ฝนสิตกอีกได้ไหม
แม่น
เพิ่นว่าตกซุมื้อซุมื้อฝน ต้นไม้เพิ่นหลายเด้ เพิ่นอยู่ภูเขา
ดีหลายกัน มันก็สิออกเด้อพี่น้อง เพราะว่าฝนตก หยุดแป๊บเดียวตกอีกแล้ว เห็ดกะถือว่าหมานอยู่เด้อครับมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกเฮาก็บ่ได้ว่าย่างหาแบบลุยๆ ปานใดเนาะ เนี่ยสภาพย่างยากจักหน่อย เพราะมันลื่นนะพี่น้องนี่ นี่ครับ กะนี่กะต่าหนึ่ง เป็นเห็ดระโงกขาวก็มี เก็บตะกี้นี่ ย่างได้ย่างแบบจิกเท้าไหม มันลื่น ทางมาค่อนข้างยากเลยมื้อนี้ เพราะว่าฝนตก ครับ ฝนบ่ตกก็มื้อสองมื้อ ดินมันมาด ขี่รถง่ายอยู่ ฝนดีคัก ตกตั้งแต่ นี่เฮ็ดหยัง
เห็ดยาง
บรรยากาศมื้อแรกของแม่ลาน้อยเด้อครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ
เซิร์ฟๆ เนาะ
ครับผม ถ้ามาบ่หาเดี๋ยวบ่มีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ย้านพี่น้องคิดฮอด ไปจั่งใดน้อ คือบ่น้อดิ แต่ปีที่แล้วนี่มาก็ถือว่าเห็ดบ่ปานใดเนาะ แต่ก็ไปหมานอยู่ลำพูน มาปีนี้เห็ดระโงก เอ้ย เห็ดไอ้เผิ้งเขาเพิ่นก็เริ่มสิวายแล้วเด้อครับผม เดี๋ยวถ้าเฮารอเบิ่งเห็ดแนวอื่นเนาะ บางทีเห็ดระโงกเพิ่นอาจจะออก
เอาที่หลังเพิ่นก็เก็บ
เออ
ดอยนี่
แม่นบ่ แต่บ้านมันเก็บมาหลายมื้อแล้ว
ดอยนี่เนาะ ดอยเดียวกันนี่
ถ้าผมมาตั้งแต่ไอ้วิถีชาวดอยโทรบอก ผมก็สิหมานเติบอยู่พี่น้อง มันมาบ่ได้ ถ้ามาได้นี่ โอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่ข้างนอกแล้วพี่น้อง สำหรับผลงาน
มาเบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ค่ะ
ของขึ้นเหนือรอบแรกของปีเนาะ
จ้า
นี่ครับ
ประเดิมวันแรก
ประเดิมวันแรก
<laughs> ประเดิมวันแรกค่ะพี่น้อง เฮาก็มาเหนือเนาะ มาหาเห็ดล่ะค่ะ
ครับผม
เฮาก็ถือว่าหมานอยู่ เฮาบ่ได้ย่างคัก มื้อนี้คือกะพอเบาๆ ก่อน เพราะว่าเฮาเมื่อยเนาะ
ครับผม ซ้อมมังกร
จ้า เดินทางมาไกล เมื่อยก็เลยฝนตกนำแหละ
แม่นครับ ฝนตก
ก็เลยบ่บุกพี่น้อง ย่างบ่โดนเนาะค่ะ เฮากะกลับแล้ว
ไป เดี๋ยวเราก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราวันนี้พี่น้อง ละโงกขาว ละโงกเหลืองเนาะ เห็ดตะไค